สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังนะคะวันนี้เราก็มีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาเมาส์มอยกับคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันเลยค่ะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้กันเลยทีเดียวค่ะเมื่อทางด้านพระเอกหนุ่มชื่อดังสุดฮอตเนี่ยอย่างคุณมิวศุภศิษฏ์นั่นเองค่ะได้ออกมาลาสิกขาเพื่อเข้าอุปสมบทบวชแล้วเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นเองค่ะต้องเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่เรียบง่ายและก็อบอุ่นมากๆเต็มไปด้วยเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมากมายหลายคนกันเลยทีเดียวค่ะที่ได้ไปร่วมในงานอุปสมบทในครั้งนี้ของทางด้านคุณมิวศุภศิษฏ์ด้วยนั่นเองค่ะแน่นอนว่าหวานใจอย่างทางด้านตุลภากรเนี่ยก็ได้ไปร่วมงานนี้ด้วยส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงจะบวชนานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังจากปากมิวศุภศิษฏ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เหมือนเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมที่เหมือนก็เราก็เป็นชาวพุทธนะแล้วก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่เคย สร้างสิ่งดีๆกับเรามาครับผม
เห็นมีชื่อฉายาออกมาแล้ว
ใช่ชื่อปุญญวัฒโนครับ
แปลว่า
ก็เหมือน พระก็บอกว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นปัญญาวัฒนะครับผมก็เจริญด้วยปัญญาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างฉายานี้ใครเป็นคนตั้งให้อะ
พระก็ทางพระเป็นคนตั้งให้เลยครับก็เหมือนเอา คิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลผมมาก็สุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ก็เลยเป็นปัญญาวัฒนะอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้คิดว่าอย่างต่ำก็น่าจะ2อาทิตย์ครับแต่ว่าก็อยากจะให้ได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็จะคงไม่ได้มีโอกาสเยอะๆที่จะมาศึกษาธรรมแบบจริงจังจริงจังแบบนี้ครับผมเดี๋ยวกะว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับ
จังหวัด อืม
ก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์เราค่อยไปวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะไปที่ไหนนะครับ
ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจครับแต่เคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตอนแรกคุณแม่เขาเหมือน ไม่เคยให้บวชเลยครับ
อ่า
เหมือนเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าผมบวชจะไม่สึก
เออใช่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 
<laughs> เขาก็เลยแบบไม่เคยบอกไม่เคยขอให้บวชเลยอะไรเงี้ยก็ตลกดีครับ
แต่
อย่างตอนนั้นที่เราบอก
เอาเหมือนตอนนั้นเขาคือผมก็คือปกติพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้ลูกบวชซะหน่อยแบบตอนเบญจเพส25อะไรเงี้ยตอนผม25ก็ไม่เห็นมีใครบอกให้บวชเลย
เออ
ผมก็เลยเอ้าทำไมไม่เห็นมีใครอยากให้บวชเลยอะไรเงี้ยหม่าม้าก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าบวชจะไม่สึก
อืม อืม
เลยไม่เป็นไรแล้วกัน
อย่างพอตอนนี้ตอนที่จะไปบอกว่าจะบวชมามาว่ายังไงบ้าง
หม่าม้าเขาก็เหมือน ก็ตกใจเหมือนกันครับแล้วก็ถามว่าแน่ใจแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็บอกก็แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าก็จะมีหลายๆหลายๆเคสที่สมมติว่ามีคนในครอบครัวเสียเราค่อยบวชให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราบวชตอนที่ทุกคนยังอยู่แบบ happy กันดีกว่าไม่กังวลไม่กังวลนี่ก็ล็อกคิวงานไว้แล้วว่าไงก็ต้องบวชก็ต้องไง
ยังไงก็ต้องสึก
ก็ต้องสึกออกมาอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่ว่าก็บอกไปแล้วว่าอ่ะขอถ้าออกมาปุ๊บ ไม่มีผมไม่มีคิวได้ไหม <laughs> ก็ยังอนุญาตอยู่โอเคได้ครับ
แต่มีเรื่องสึกหรือยังครับพี่มิว
ไม่มีเลยครับเหมือนทางวัดเขาบอกว่าเราต้องบวชเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวัดค่อยหาฤกษ์สึกให้ แต่ก็คงจะขอฤกษ์สักแบบ เหมือน ขอใช้เวลาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปขอฤกษ์เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วส่วนเรื่องงานได้เคลียร์อะไรไว้
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านพระมิวศุภศิษฏ์หรือมิวศุภศิษฏ์เนี่ยก็ได้ลาอุปสมบทบวชแล้วเป็นที่เรียบร้อยห่มผ้าเหลืองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองค่ะไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็จะมีการบวชถึง2อาทิตย์งานนี้เนี่ยทางด้านคุณพระมิวเนี่ยก็ได้ฉายาทางธรรมว่าปุญญวัฒโนภิกขุซึ่งภาษาไทยแปลว่าปัญญาวัฒนะ ซึ่งมีความหมายว่าเจริญด้วยปัญญาคิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลมารวมกัน โดยอาทิตย์แรกเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่วัดที่กรุงเทพนั่นเองค่ะส่วนอีกหนึ่งอาทิตย์หลังเนี่ยจะไปอยู่ที่วัดป่าที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งการบวชในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่งานนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ตั้งใจบวชมากๆให้กับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในการบวชครั้งนี้ของพระมิวศุภศิษฏ์ด้วยนะคะมาถึงประเด็นต่อไปนะคะประเด็นที่เป็นดราม่ากันอย่างยาวนานกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่จบการประกวด Miss Grand International 2024 นั่นเองค่ะงานนี้ก็มีเรื่องดราม่าต่างๆมากมายโดยเฉพาะประเทศมิสแกรนด์เมียนมานั่นเองค่ะก็มีเรื่องดราม่าต่างๆนานามากมายโดยเฉพาะการดราม่าที่เจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจในตำแหน่ง Miss Grand International 2024 นั่นเองค่ะโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าไม่ขอรับตำแหน่งใดๆในขององค์กร Miss Grand นั่นเองค่ะจนเกิดมีการกระแสดราม่าต่างๆนานามากมายค่ะหลังจากที่ทางด้าน ND Miss Grand ประเทศเมียนมาได้ถอดมงกุฎและสายสะพายกลางเวทีแล้วก็อุ้มทางด้านผู้เข้าประกวดเนี่ยออกจากงานในทันทีนั่นเองค่ะก็กลายเป็นประเด็นดราม่ากันมาอย่างยาวนานหลายวันหลายมุมมองก็ต่างออกมาแฉพฤติกรรมต่างๆของมิสแกรนด์เมียนมานั่นเองค่ะทั้งการกระทำในเรื่องของชุดประจำชาตินั่นเองค่ะที่หลายคนพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของชุดประจำชาตินั่นเองค่ะที่หลายคนเนี่ยก็แอบสงสัยแล้วก็แอบถามกันต่างๆนานามากมายค่ะถึงพฤติกรรมของทางด้านมิสแกรนด์ประเทศเมียนมานั่นเองค่ะแล้วก็ยังรวมไปถึงมีพี่เลี้ยงนางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ในปีนี้เนี่ยนั่นก็คือคุณบอย พี่เลี้ยงนางงามของหลินมาลินประเทศไทยนั่นเองค่ะก็ได้ออกมาแฉพฤติกรรมของประเทศเมียนมาด้วยถึงนางงามที่ให้เพื่อนนางงามเนี่ยมากราบขอขมาชุดเพราะว่าทางด้านเพื่อนนางงามด้วยกันเนี่ยมีการเดินข้ามชุดของประเทศเมียนมานั่นเองค่ะทำให้ ประเทศเมียนมาเนี่ยถึงกับของขึ้นเหมือนโดนผีเข้านั่นเองทำให้ตาแข็งตาค้างอะไรใดก็ตามแต่ลงไปชักดิ้นชักงองอแงมากๆเพื่อที่จะให้เพื่อนนางงามคนนั้นเนี่ยที่เดินข้ามชุดประจำชาติของประเทศเขาเนี่ยมาขอขมามากราบชุดถึงจะหายเป็นปกตินั่นเองค่ะอ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นประเด็นดราม่ากันอย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงณตอนนี้กันเลยทีเดียวละค่ะส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงก็รอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เมาส์ข่าวดังเนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะส่วนครั้งหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตให้กับผู้ชมก็รอรุ้นรอติดตามกันได้เลยค่ะเมาส์ข่าวดังจะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาเดิม 5 โมงเย็นทางเพจ Facebook MadameMount และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ